ชาติ ผมไม่ซื้อ 100,000 2 คน คอยเอาเลยคอยเลยวันนี้แหละได้แน่ เปย์ผู้ชายซะหน่อย ใส่พริกป่น สัก3 ช้อนไหม พริกหอมหอม แล้วจะรู้ได้ไง <laughs> โอ้ยจะไปโกหกทำไมรู้สิเดี๋ยวก็จะถ่ายรูปให้ดูในโพสต์ ถ้าถูกอ่ะ ถูกหรือไม่ถูกอ่ะ ก็ต้องเห็นความเปลี่ยนแปลงของยายไหม ก้าวกระโดด เตรียมตัวเลย ให้ไปเลย ให้ไปเลย ไม่เชื่อเอาจริง จริง ถ้าทำอย่างนี้ใส่ไอโฟมันจะบอกว่านิ้วสั้นจัง ให้ไปเลยคนละแสน ไม่เชื่อ เลย ค่าที่มาเปย์ยายไง ตามนั้นนะจะรอเงินแสนเอาจริง เซอร์ไพรส์สัก เซอร์ไพรส์ก็เท่ากันนั่นแหละ เท่ากันเลย เซอร์ไพรส์มันน่าจะบีบคอก่อน โอ้ย แกไอหัวนี่มัน โอ้ย หัวยิงอันนี้มันจะแก๊สหมดอ่ะเนี่ย โอ้ยมีอะไรออกแล้วอ่ะ ทิ้งไปเลยไป มันมีอันใหม่ไหมอ่ะ อยากดูเลย โอ้ไม่น่ามีนะอย่างนี้ โอ้ยไม่มีหรอก ปืนอยู่ไหนวะ ผมว่าผม เก็บขวดขาย น่าจะได้เร็วกว่า โอ้ยซื้อไว้ใบเดียว ยายไม่ค่อยชอบซื้อเท่าไหร่ ว่าเด้อเคยถูกเหมือนกันเด้อ ช่วงนี้เห็นก็บอกว่ากลางปีจะมีโชค ก็เลยซื้อไว้สักหน่อยเนาะสักใบเดียว ถ้ายายถูกสองตัว ให้โอ้ ไม่หมายถึงถูกรางวัลที่หนึ่งหรือลืมพูดไปโอ้ย รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่ง เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เที่ยวไปพูดอะไรกับใครมั่วตัวเนาะ เอาหมูกับพริกไปตำรวมกัน